โอเคครับ ก็สวัสดีเพื่อนทุกคนครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งกับ Chonny Slowpoke ครับ วันนี้เรามาอยู่กันใน ROM 2.0 เช่นเคยครับ แม่ครบรอบหนึ่งอาทิตย์พอดีที่เรานะครับไม่ได้ลงคลิปเกี่ยวกับ ROM นะครับทำไงได้วะก็ในเมื่อมันไม่มีอะไรให้ลงเลย มันก็ไม่รู้จะลงอะไรนะครับอ่ะโอเค วันนี้ครับเป็นคอนเทนต์ที่มีชื่อว่าชี้ช่องรวยนะครับ ก็ชี้ช่องรวยนะครับ เราจะเป็นคอนเทนต์ที่อ่ะเสียโทษที
I, Giorno Giovanna, have a dream to fulfill.
<laughs> เป็นคอน เทนต์ที่ พาทุกคนนะครับ ไปดูครับว่าของอะไรกำลังขาดตลาดแล้วก็น่าทำมาขายนั่นเองนะครับผม โอเค วันนี้ครับเราจะพาไปดู เป็นอาวุธเหมือนเดิมครับผม โอ้อาวุธอีกแล้วพี่ ลี่อาวุธอีกแล้วใช่ครับ วันนี้เป็นอาวุธที่ผมต้องบอกว่า ขาดตลาดอย่างมากนะครับ คือขอร้องทำเถอะนะ ช่วยทำมาขายกันหน่อยนะครับ เพราะว่า ของมันขาดจริงๆนะครับ นั่นก็คือขวานเวเซอร์นั่นเองนะครับ แม่ก็เนี่ยดูสิ เห็นไหมตอนนี้คือลงไป เนี่ยเพิ่งลงนะครับ อันนี้คือของเพิ่งหมดนะครับ ก็ เนี่ยมีคนแย่งซื้อเรียบร้อยแล้วนะครับ ใครที่กำลังนะครับ ประสบปัญหาทางด้านการเงินนะครับ มีขยะเยอะๆนะครับทำขวานเบเซอร์มาขายได้เลยนะครับผม โอเค ซึ่งตอนนี้ผมก็ ทำเสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะครับ โดยการที่สำหรับคนที่ไม่รู้นะครับ ว่าจะเริ่มต้นจากไหนนะครับเบเซอร์ครับมาซื้อนี่ครับสร้างอุปกรณ์ครับตรงนี้นะครับ แล้วก็กดติ๊กอาชีพออกนะครับเผื่อใครยังไม่รู้นะมันสามารถสร้างในคู่มือได้นะครับ
I, Giorno Giovanna, have a dream to fulfill.
แต่ นะครับอันนี้ผมจะพามาดูเฉยๆนะครับ นี่ครับคุณสามารถสร้างตรงนี้ได้ครับ Orcish Axe นะครับผมเมื่อคุณสร้างเป็น Orcish Axe เสร็จแล้วนะครับ ถ้าคุณมีขยะมีอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคุณก็อัพขั้นมาเรื่อยๆครับ ขั้นที่ 4 ครับ จะกลายเป็นขวานเวเซอร์นั่นเองนะครับ ไปเราก็ อัพกันเลยนะครับ สำหรับขวานเวเซอร์นะครับไปอัพเลเวลนะครับนี่ อัพไปยืนยันปุ๊บเรียบร้อยครับ คุณได้ขวานเวเซอร์มา1อัน ขวานเวเซอร์1อันนะครับ จะมีราคาอยู่ที่เท่าไหร่วะ 1.4 ล้านนะครับ ก็ถ้าใครมีขยะเยอะๆก็สามารถเอามา ดัดแปลงนะครับ เอามาเปลี่ยนให้กลายเป็น ขวานเวเซอร์นะครับอันนี้เอามาขายได้เลยนะครับ คือผมบอกเลยว่าเป็นขวานที่ทุกวันนี้ครับ ยังไงก็ออกครับ ขายยังไงก็ออกทำมากี่อันก็ขายออกครับ เพราะว่า มันเป็นขวานที่เราเอาไว้ทำ Destroyer Axe นะครับ อย่างนี้เดี๋ยวพาไปดู นี่ Destroyer War Axe นะครับ ก็คือมันเป็นขวานของซุปโนนะครับ สามารถ ทำแล้วขายออกได้เรื่อยๆนะครับ ส่วนวิธีที่จะเอา เวเซอร์2รูนะครับ ก็ สามารถเอาไปเจาะรูได้นะครับ ตาม NPC นะฮะ ก็เดี๋ยว เอาไว้ จริงๆอ่ะ มันสามารถ เนี่ยเห็นปะคือเนี่ยเราสามารถคลิกมาถ้าเราไม่รู้ปุ๊บมันจะ
I, Giorno Giovanna, have a dream to fulfill.
มีวิธี การเจาะรูอยู่นะครับ อยู่ที่พายอนกับอยู่ที่อาเดบาลันนะครับก็ลองไปหาวิธีดูนะครับก็สามารถ ใช้อะไรวะใช้10อันมั้งใช้10อัน ใช้เวเซอร์รูเดียว10อันแล้วก็ ใช้เงินนิดนึงมั้งนะครับก็จะ อัพขั้นนะครับเป็นเวเซอร์2รูได้นั่นเองนะครับ ทีนี้ เราจะพาไปดูว่า คือสภาพตลาดตอนนี้คือผมต้องบอกเลยว่ามันไม่ค่อยเดินครับมันไม่ค่อย มีคนทำมาขายเพราะว่าหนึ่งแหละมันเป็นของที่เราต้องพูดก่อนว่ามันเป็นของที่ราคาถูกเห็นว่าตอนนี้ขึ้นมา26อันแล้วก็คือทำก็คือขายออกได้เรื่อยๆแน่นอนครับไม่ต้องห่วงเลยคือมันขายออกได้เรื่อยๆอยู่แล้วอ่ะ ก็คือมันเป็นของที่ อย่างที่ผมบอกไปสักครู่ครับว่ามันเป็นของที่แบบ ทำแล้วมันขายได้แล้วอีกอย่างหนึ่งคือมันเป็นของที่เห็นปะ เนี่ย ของพวกเนี่ย มันสามารถเอาไปดึงได้ครับเอาไปสามารถปั่นราคาได้เอาไปดึงนะครับให้แบบดึงเข้าตัวหลักได้ เอาแบบว่าเอาตัวหลักขายแล้วก็ดึง
I, Giorno Giovanna, have a dream to fulfill.
ให้ตัวเด็กดึงเข้าโอนตังได้นั่นเองนะครับก็เลยแบบ มันก็ประมาณนี้นะครับ จริงๆเรามีคลิปอะไรอีกเยอะแยะที่จะต้องทำแหละแต่ทีนี้ผมคิดว่าคลิปนี้มันเป็นคลิปที่เร่งด่วนที่สุดเพราะว่าของมันขาดตลาดจริงๆครับก็หวังว่าทุกคนนะครับจะมาทำกันนะครับเพราะว่า <laughs> มันไม่ค่อยมีคนทำจริงๆอ่ะคือวันนี้ผมส่ง ผมเอาตัวเด็กผมทำเวเซอร์ไปตอนนี้กำลังวางขายอยู่ ก็ <laughs> ทำลงเรื่อยๆก็ขายออกเรื่อยๆนะครับก็เลยเอามาแนะนำสำหรับเพื่อนๆที่อยากที่จะ หาเงินจริงๆนะครับเพราะว่าตัวนี้ผมแบบว่าทำไม่ไหว <laughs> นะครับ คนมันแย่งดึงกันแบบเยอะแยะมากก็เลยเอามาแนะนำเป็นรายการชี้ช่องรวยอีก EP หนึ่งนะครับจริงๆ EP เนี้ยขวานเวเซอร์เนี่ยคือเราเคยทำไปแล้วแต่ มันยังขายออกอ่ะคือมันยังสามารถที่จะเอามา บอกทุกคนได้ว่า มันจำเป็นจริงๆมันขาดจริงๆครับก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะครับแล้วก็รีบทำกันนะครับเพราะว่า คืออย่างที่ผมบอกว่าทำยังไงมันก็ขายออกตลอดครับนั่นแหละก็ หวังว่า ทุกคนจะเอาไปทำนะครับอันนี้คือมาแนะนำให้แบบว่าไปทำกันจริงๆครับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับเอาไว้ว่าเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปต่อไปจะเป็นอะไรนั้นก็ มันน่าจะเป็นคลิปต่อยอดที่ผมกำลังจะทำนะครับยังไงก็เอาไว้ติดตามกันได้เลยนะครับ
I, Giorno Giovanna, have a dream to fulfill.
สำหรับวันนี้ผมต้อง ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับทุกคนบ๊ายบายครับ